สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเก็บผักบุ้งฝรั่งนะคะ ดูซิว่ามันจะเยอะขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ไปดูกันค่ะ ดูสิคะ เยอะมาก เห็นไหมคะ เหลืองเต็มไปหมดเลยค่ะ ทั้งเสียงนก ทั้งเสียงแกะ เหมือนดอกทาเหมือนดอกดาวเรืองบ้านเราอะค่ะ เหมือนมากเลยนะ นะคะ เขาเรียกว่าผักบุ้งนะคะ ผักผักบุ้งฝรั่งเนี่ย เนี่ยค่ะ เขาว่าไปไทยทำแกงเทโพ เดี๋ยวเรามาเก็บกันค่ะ เสียงดังป๊อกป๊อกเลยค่ะ ดูสิฮะ ใหญ่เยอะเยอะค่ะ ดูสิ โอ้โห เป็นดงเลยค่ะ เยอะมาก นี่ค่ะ มันขึ้นในในในบริเวณบ้านนะคะ ไม่ใช่ไปเก็บที่อื่นนะคะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ดูสิคะเนี่ยเยอะเลยอ่ะ โอ้โหใครกินได้มาเอานะ เราไม่กล้ากินนะคุณ เนี่ยค่ะเยอะมากเลยค่ะ เสียงฟังเสียงนะคะ ดูสิคะป๊อกป๊อกป๊อกเลยค่ะ ดูสิคะเนี่ย ฟังเสียงนะคะ มันอ่อนมากเลยอ่ะ ดูสิ โอ้โห เยอะมากค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยคือผักบุ้งฝรั่ง ที่หลายๆคนที่ในประเทศยุโรปอะค่ะ หลายจังหลายประเทศนะคะ ที่ว่าเก็บแล้วไปทำแกงเทโพแกงส้ม ดูสิคะ เยอะมาก ดูสิ โอ้โห เสียงเปราะเปราะเปราะเลย ดูสิคะ ดูสิคะเนี่ย อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห ดูสิคะ เยอะมาก สวยมากเลยอ่ะ ดูนะ ดูสิ เสียงฟังเสียงนะคะ ป๊อก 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 ดูสิคะ สวยมาก ดูสิ สดด้วยนะคะ ดูน้ำออกมันเต็มเลยเห็นไหมเนี่ย ผักบุ้งเราดีๆนี่เองค่ะ ดูสิ โห ถ้าใครกินเป็นนะคะ โห ดูสิคะ เสียงป๊อกป๊อกเลย อ่อนมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ เนี่ย ดูสิ อ่อนมากค่ะ โอ้โห ดูสิคะ ปลอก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 เลย ได้ค่ะลูก น้องเง็กมาเด็ดผักนี่ให้หม่าม้าเร็ว ผักบุ้งเร็ว ดูสิคะ ดูสิ โอ้ย สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ อ่ะ ดูสิ อันนี้ต้นเก่ามันนะเนี่ย เรารื้อออก นี่นะคะ ฟังเสียงนะคะ ฟังเสียงนะคะ ดูสิคะ โอ้โห มันสวยมากเลยค่ะ ให้ลูกสาว พาชวนลูกสาวมาเก็บ มันเยอะมาก ไม่รู้จะเก็บต้นไหนดีค่ะ เก็บต้นเล็กด้วยนะ อืม ดูสิคะ นะคะ เยอะไม่เยอะดูนะคะ อืม นี่นะ จ้าลูก นี่รอบเดียวนะคะ ดูสิคะ เยอะมากเลยอ่ะ ดูลูกสาวเดินท่ามกลาง เห็นไหมคะ มันเยอะมากเลยค่ะ ลูกสาวชอบ ไฮไฮอย่างเงี้ย ค่ะ หลังจากที่เก็บผักบุ้งมาแล้วนะคะ เรามาดูกันว่ามันได้เยอะขนาดไหนนะคะ ดูนะคะ นี่เยอะมากเลย เยอะมาก สวยมากเลยค่ะ แล้วก็ ต้องบอกนิดนึงค่ะว่ามันสวยมากแล้วมันดูยังไงก็คือเหมือนผักบุ้งบ้านเรา เหมือนเลยค่ะ ดูสิฮะดูใบดูอะไรเงี้ย เห็นเขาบอกว่าไปทำเป็นแกงเทโพนะคะ แล้วก็แกงส้มอร่อยมาก แต่ก็ยังไม่เคยยังไม่เคยได้ทำกินเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยคือเป็นลองการเก็บครั้งแรก ขอบอกนะคะ ถูกใจมากค่ะ ถูกใจค่ะ ชอบมากเลยค่ะ <laughs> ครั้งแรกชอบชอบถูกใจ นี่นะคะ ดูสิยุ่มมากโอเคค่ะ เดี๋ยวไว้ดูคลิปต่อไปนะคะ ว่าเราจะไปเก็บอะไรต่อหรือเราทำอะไรบ้าง เดี๋ยวไว้ก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ